เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาระบายสี ผ่อนคลายแล้วก็ฝึกสมาธิกันนะคะ ในวันที่ฝนตกเนาะ วันนี้ครูนินจะระบายสี ในสมุดภาพเล่มที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกลายกันเลย อ่าเดี๋ยวครูนินจะเอาลายนี้นะคะทุกคน เริ่มกันเลยค่ะ เทคนิคของการระบายสีนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้เทคนิคไหนเลยนะคะ บางทีเราสามารถที่จะ ลงสีเข้มก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ออกไปนะคะ เป็นสีอ่อนแบบนี้ก็ได้นะ เพื่อให้เกิดความซอฟต์นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบ เกี่ยวกับการ อยู่กับตัวเองหรือว่าการฝึกสมาธิในรูปแบบของงานศิลปะ ในงานภาพวาดนะคะ Mandala นะคะ สามารถที่จะ เอาภาพเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกเครียดๆหรือว่า ไม่ใจไม่สงบเนี่ยลองมานั่ง เปิดดูแล้วก็ค่อยๆ ใช้สีนะคะลากดูแรกๆมันอาจจะแบบว่าเหมือนยัง ใจมันยังฟุ้งซ่านอยู่นะแต่พอ เรานั่งทำไปสักพักหนึ่งนะคะมันจะรู้สึกแบบสบายใจขึ้นนะคะอยากให้ทุกคนไปลองดูเนาะ หามุมเงียบๆก็ได้นะคะหรือว่าใครอยากที่จะ มีเวลาว่างสักห้านาทีสิบนาทีสามารถที่จะ หยิบขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆ ใส่สีลงไปได้นะคะมันช่วยให้เราแบบว่า สงบใจได้ ไปลองทำกันดูนะคะ อืม เดี๋ยวเราลองใส่สี เพิ่มสีสันลงไปนะคะ อืม ไหม เริ่มมีสีสัน โอเคนะคะทุกคน เห็นไหม เราจะเริ่มรู้สึกแบบว่าเออใจมันจะ นิ่งขึ้นนะคะ อืม ถ้าเรา ไม่ต้องระบายหมดก็ได้นะคะ เว้นไว้เป็นช่วงๆ มันก็แบบว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ มันก็จะได้ฟีลแบบว่า งานอาร์ต นี่ ใส่สีสันอีกสักหน่อยนะคะ ไหม อ่า โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปค่ะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ